มึงจบไปกันที่กูจะ ย้ายพี่แล้ว จำได้แล้ว ครับ พูดแค่มันจำกันไงจำกันเรื่องจำครับ พุทธังกันหน้าปืน ไม่ต้องกันหน้าปืนหรือกันปืน พุทธังกันปืน ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิง กูยืน ลูกปืนไม่ถูก ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ ก็ให้ไปถูที่กูยืน มันนุ่นตายแล้ว พุทธังกันปืน ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงที่อื่นที่กูยืนก็ถู ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ก็ไปถูที่กูยืน อันนู้นตายหมดสองที ได้ผลไหมอาจารย์ ได้ผล แต่เธอต้องท่องให้จำ รับรองคาถานี้ทำใจเธอพายิงกับใคร ถ้าจะถูกพาลูกศูนย์มาสัก 100,000 นัดก็ไม่ว่า ได้เธอท่องคาถานี้แล้วยิงส่งเธอถูไม่เกิน 10 นัด เอาลูกคนนั้นกัน จำพี่ได้จ้องนัดกันตาย
เอามาดูนี่กูจะได้เดือน ไอ้บุญ
นั่นเจ้าก็กันได้ไหวกันรอดแล้วมึง ไอ้ลูกว่ายิงจุนไปเลย
เราไปดีกว่าใจป่าหนูเดินทางมาได้งาน ทีนี้กูจะลงโทษมึงในฐานะมึงดูแลลูกกูไม่ดี กูจะให้เมียมึงแต่งงานเป็นเจ้าสาวแทนลูกบ่าวลูกสาวกู ให้เมียมึงแต่งงานกับฟ้าชายภาณุแทนลูกสาวกู เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ไม่รู้จะแต่งพรื้นี่กับแรกต้องผมไม่ยอมมันเปรต
ตัวเองโยน้อยตายโหงแน่ๆ เปรตแล้วก็กูไม่เอาประจำกับโยในโย เปรตโยก่อนนั้นได้กว่าที่เขาในบึงเป่าบ้านได้ดาววันแต่เด็กโม่เปรตเราอีตายโหงเลยต่อมาไงตามจำเกิดจนเลือดเปรตได้กาเติมโลกาใจเดินแต่ไม่จะบอกว่าตาตัวยกมือเรื่องเกี่ยวกับตัวได้
ไอ้เอาไปเถอะ ยังไม่แล้วกับปะนั้น กูแลนักเมียเราคนที่ ตอนนี้แต่งงานเพื่อกับฟ้าชายกับเมียผมนั่นแหละ เจ้าภาพก่อน อันว่าโลกมันที่บ้าอยู่นั่น
ให้ตั้มบอกเรื่องของเรื่องมึงไง
เราโยนหน้าเตปาลิต เมียหนูนะก็จะจำได้
ให้ได้ไหมร่วมตัวอย่างหน่อย
ใช่ไหมโจบางผมใกล้พันกาเทศ ไม่ใช่ใกล้พื้นเมือง ใช่โจก็ต้องย่างในรถสิบล้อนู่นนะ
โมยตายเดี๋ยวใกล้พันกาเทศ แต่งงานกับเจ้าคือได้จะลากันแก เดี๋ยวยี่อยู่จ้างรอบแต่นี่แต่กูนึกว่าติดม่อนหมดเลย คนเป็นได้ใกล้รถเต่ารถหนังแกล้งก็ไม่ได้
รถน้ำแกงกับรถจากใกล้มุกนะ
ก็มีเยอะจะเต่าได้เหรอ แต่ถึงก้อยจำไว้นะพี่ปุณนะ จะได้กับฟ้าชายภาณุ ต่อไปกูเจอรถเบนซ์เลยกับมึงกูตุ้ยน้ำลายใส่หน้ามึงเสียวต่ำเปรตเลย โยกับจำก้าวเหลืองได้หัวพวกแม่ว่าดามาจากว่าไม่ได้ที่ตามไม่ได้กูว่าได้แล้วไอ้หัวกูได้ตับไปว่าดามาจากที่ออกไปออกไปแล้วมันจะโห มาปอกแก๊บ โยก็ไม่ใช่ธุระแล้วกับเรา แต่โยจำดูแลเต็มเปรตก็เปิด พี่กับเด็กได้กันไม่ คนหญิงเราได้ผัวมันก็ไม่พี่กับติดจานดาวเทียม แรกๆ ได้ 200 เหลือสอง พอฝนตกระง่ากันจุนจ้า แต่แรกแค่ได้เจ้าว่าคนดีบัดดูแลเรา เตรียมโยมันพี่ แรกได้กันใหม่ๆ หนูพี่กับน้อง พี่กับน้อง พอเดือนที่สองเรากับสู พอนานๆ กูกับมึงทีนี้ นี่ปะนั้นเป้คนชายเห็นเวลาเอาเวลาอีได้ เวลาไม่ เดี๋ยวก็ไม่จับธุระได้
โอ้ หนังแกลำโพงจอกตายเลยนะ นั่นจอกมาจริงหมดเลย
โยอยากกูบอกดิ ได้ผัวบ้าๆ แบบเหนื่อย ได้กับเราแต่แรกแค่ได้ รู้จักว่าไปไหนต้องพาเมีย กับเมียไม่ไปกันก็หาไปไหม เตรียมโยไว้แล้ว พอสตาร์ทเครื่องรถก็คุยขึ้นกรวมกันก็ล้อเบนซ์มันก็ไม่ลง โอ้ย ตายโหงขึ้นมา
ยกแล้วไป
แต่แรกตุกกูไปเที่ยวเที่ยวแนะนำก็รอดด้น เมียเราเออ เมียเรา แลตันแต่หนังตายเมียพร้อม เตรียมโยเพื่อนถามตุกใครละเด่น อย่าเพื่อนเออ เปรตอยู่ปะนั้น คนชาย แรกได้กันใหม่ๆ ใจทำอะไรก็หรอยเป็นนี่ คนชายปะนั้นในแรกรักเลยต้องพักสวาว่า พอนานๆ เนี่ย 7 โมงเนี่ยก็
เอา กำคมมันใน 7 โมง
แกงหมูแกงได้รู้จักวะ แกงไม่ถึงเคยก็กินได้ก็รักนี่ก็ ป้าน้องขอโทษเปีย พอดีน้องใส่เคยน้อยไปอิด เคยไม่พอ ไม่พรือน้องเออ ว่าเค็มๆ แรงก็เป็นโรคไตแหละ ขนาดเราหุงข้าวดิบกับยอ แต่แรกแกงนะน้องหุงข้าวนะ กรึบๆ พอได้บริหารเรื่อง พอเตรียมโยทำดีตายก็ไม่เข้าเรื่องได้
ไม่มีอะไรหนักหนาจริง